หลังจากที่กองทัพไทยได้รับคำชมและถูกนำไปเป็นกรณีศึกษาโดยนาโต้ล่าสุดครับนาโต้ก็เอาบ้างครับใช้ยุทธวิธีเดียวกันกับประเทศไทยให้ F16 บินเคียงข้างกริพเพนในภารกิจเหนือโปแลนด์ครับ เช้าวันที่ 19 สิงหาคมครับขีปนาวุธและโดรนรัสเซียถล่มโครงสร้างพลังงานในโพลโดวาและเครเมนชุดของยูเครนไฟลุกครับม่านควันปกคลุมทั้งเมือง แต่ทันใดนั้นครับโปแลนด์ยกระดับฉุกเฉินส่ง F16 ของตนครับบินประกบกริพเพนสวีเดน จากฐานมาบอกลาดตระเวนเหนือฟ้านาโต้แบบไร้รอยต่อครับ นี่คือเกมใหม่ของนาโต้ครับไม่ใช่แค่เครื่องบินของใครของมันเท่านั้นครับแต่เป็นการเชื่อมโยงทั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้า การควบคุมทางผ่าน AWACS และ Quick Reaction แบบพหุชาติครับ อย่าลืมว่านี่คือยุทธวิธีของกองทัพไทยที่เคยโชว์มาแล้ว จนนาโต้ต้องยอมรับว่านี่คือ best practice ของการประสาน F16 และ Gripen เข้าด้วยกันครับ วันนี้นาโต้กำลังทำแบบไทยและใช้จริงในแนวหน้าของยุโรปตะวันออก ซึ่งงานนี้ครับต้องปรบมือดังๆครับให้กับกองทัพไทยจริงๆครับที่สร้างผลงานสะท้านโลกจนนาโต้ยังต้องขอทำตามบ้างครับ